คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Bitcoin Bitcoin เมื่อวานนะครับ ผมวัดเอาไว้เนาะว่าตรงเนี้ยมีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ ปรากฏว่าร่วงนะครับ ก็เป็นอีกแผนหนึ่งนะที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่า หากตรงเนี้ยรับไม่อยู่นะ มีโอกาสที่ Bitcoin จะดิ่งมา test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วมันก็หลุดลงมานะครับ ตอนเนี้ยมันยังไม่ถึงนะครับ ประเด็นคือจุดเนี้ยที่มันเด้งขึ้นมาเนี่ย มันมี Demand Zone ตรงนี้นะครับของ Time Frame สิบห้า นาทีนะ รอรับอยู่นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยแอบลังเลนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจนะ ว่าตรงเนี้ยมันคือจุดกลับตัวเลยหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ที่ผมตีเนี่ยนะครับ คือเด้งขึ้นมาชุดเนี้ยมันเป็นการเด้ง wave สี่ของขา C ตรงนี้นะครับ ทีนี้หากมันเป็นการขึ้น wave สี่ของขา C แบบเนี้ยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวสัก สี่ห้า โมงอ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นมา test trend line ตรงนี้อีกรอบนะครับ มันเคยเป็น trend line แนวรับนะครับ ซึ่งเมื่อวานมันก็ยังรับอยู่ใช่ไหม วันนี้มันน่าจะเป็นการ test ต้านนะครับ ถ้ามันต้านอยู่แล้วดิ่งลงมานะครับ ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะลงมาที่ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ซึ่งแถวแถว Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย มันก็ยังมี trend line แนวรับตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ อ่าทำให้ตรงนี้เนี่ยผมมีมุมมองว่า Bitcoin อาจจะดิ่งลงมาตรงนี้อีกรอบนะครับ แต่กรณีที่ Bitcoin มันขึ้นขึ้นขึ้นไปแล้วทะลุขึ้นไปเลยเนี่ย ก็แสดงว่าหลุมตรงนี้แหละคือจุดกลับตัวนะครับ แล้วตรงนี้มันคือการขึ้น wave ห้า ทีนี้ผมพูดภาพรวมหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเราวัด Fibo wave ห้ากันตรงนี้นะครับ ปรากฏว่ามันจะมีขั้นต่ำคือ สามสิบสามจุดสาม อยู่แถวนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเมื่อวานมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ หาจุด take profit ดีๆอ่ะยากนะครับ การที่วันนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเนาะ Bitcoin มันดิ่งลงมาแบบเนี้ย ตอนนี้ผมวัด Fibo ใหม่เนาะ เส้น หกสิบเอ็ดจุดแปด อ่ะ มันอยู่ในกรอบศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้ take profit แล้วนะ อยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่ามันดูดีขึ้นน่ะนะในส่วนของจุด take profit นะครับ ตรงนี้ผมมองว่า ค่อนข้างสวยนะครับ ผมมองว่าสวยกว่าเมื่อวานเลยแหละนะครับ การที่ Bitcoin ลงมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ทำไมผมถึงลังเลนะครับ ระหว่างหลุม สาม ขึ้น สี่ แบบเนี้ยกับตรงนี้เป็นจุดกลับตัวเลยนะครับ เพราะว่าในระดับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงและ สอง ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมันมีสัญญาณ bullish divergence นะครับ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือมันจะกลับตัวเลยนะครับ เนี่ยยิ่ง time frame สอง ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันดิ่งลงมา test ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย test เส้น เอ็ม เอ สองร้อย แล้วนะครับ ลงมาไม่ถึงนะขาดไปนิดนึงนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างจะลังเลนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยผม เลยเฝ้าในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับ มันต้องขึ้นมา test เอ็ม เอ ห้าสิบ กับ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันค่อนข้างใกล้กันนะ ประเด็นคือมันมี trend line ประกอบด้วย สรุปก็คือมันมี สาม แนวต้านอะหลักๆเลยอยู่กองกันอยู่ตรง สามหมื่นนะครับ นะก็มีโอกาสที่จะดิ่งลง ห้า นะครับ แต่ถ้าทะลุขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าต้องเจอแท่งเขียวอะแรงๆขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปแบบเกือบถึงเป้าอะประมาณนั้นนะครับ ดังนั้นในส่วนของวันนี้เนี่ยช่วง สี่ห้า โมงเป็นต้นไปนะครับ ผมคิดว่าเป็นช่วงที่ต้องจับตาดูในส่วนของ Bitcoin อ่ะให้ดีๆนะครับ ว่าจะทะลุหรือว่าจะกลับลงมาข้างล่างนะครับ เหรียญต่อมานะครับ ARB นะครับ ถึงเป้าขั้นต่ำผมแล้วนะ มันทะลุไปแบบทะลุเลยอ่ะนะครับ ผมวัดไว้ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ตอนนี้ราคาวิ่งอยู่แถว หนึ่งจุดเจ็ดแปด นะ ก็มองว่าเป็นการทำสามขยายออกมาสวยๆเลยนะครับ อืม ก็ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าสามเนี่ยอาจจะยังไม่จบนะครับ มันน่าจะขึ้นได้ต่ออีกนิดหน่อยหรือเปล่านะครับ หรือมันจะ confirm อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้า confirm แบบนี้นะครับ แล้ว Bitcoin อ่ะมันทุบลงไปข้างล่างจริงอย่างที่ผมวิเคราะห์เมื่อกี้ ARB อาจจะลงตามนะครับ แต่มันเป็นการลง wave สี่แบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยที่ ARB จะต้องกลับลงมาเนี่ยคือ หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ มันต้องลงมาต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าเก้า ลงมานะครับ ถึงจะ confirm high สาม สี่ ตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันถ้าเราดูในภาพใหญ่ๆเลยนะ ตรงเนี้ยมันคือ demand zone นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอาจจะใส่กรอบศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไว้ใต้ Fibo สามสิบสามจุดสาม นะครับเนี่ย แล้วก็ลากรวมๆไปเลยเนี่ย ดังนั้นเนี่ยชุดแนวรับภาพใหญ่ของ ARB อ่ะมันจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ห้า ถึง หนึ่งจุดห้าเก้า นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าให้สังเกตใน time frame สี่ ชั่วโมงดีๆอ่ะเส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ อ่ะกำลังม้วนตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมมองว่าถ้าตรงเนี้ยมัน confirm จบ สาม แล้วอ่ะแล้วมันต้องดิ่งลง สี่ นะครับ ผมเชื่อว่า สี่ เนี่ยน่าจะต้องมา test เส้น เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นหลุม wave สี่ ได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะครับ ว่าถ้า Bitcoin ทุบเนี่ย ARB ก็ต้องลงนะ มันก็ต้องลงมา test เนี่ยแหละ เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ เย็นนี้แหละผมคิดว่าเย็นนี้น่าจะมีอาการให้เราดูกันละนะครับ โอเค เหรียญสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็คือ Doge นะครับ Dogecoin เนี่ยก็ผมเคยวิเคราะห์เอาไว้เนาะว่าการที่มันขึ้นมาตรงเนี้ยมันดูเป็นการจบ high สัก high หนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็น high wave สามนะครับ เป็นคลื่นย่อยนะ เป็น สาม ย่อยของ wave หนึ่งสีเหลืองเนี่ยครับ แล้วมันต้องลง สี่ นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมคาดการไว้ว่า trend line ตรงนี้อาจจะยังรับไม่อยู่นะครับ ให้โฟกัสที่ เอ็ม เอ สองร้อย ใน Time Frame Day นะครับ ปรากฏว่ามันก็ลงมา test เอ็ม เอ สองร้อย จริงๆนะครับ แล้วเกิดการเด้งกลับขึ้นมาชุดนี้นะครับทำให้ผมมองว่าตรงนี้อาจจะกำลังขึ้น wave ห้า ของ Doge ก็ได้นะครับ อันนี้คือ แผนแรกนะครับ อ่ะ แผนแรกก็คือตรงนี้มันคือ หนึ่ง สอง ขึ้นมาตรงนี้สามนะครับ ลงมาตรงนี้สี่ เดี๋ยวต้องขึ้นห้านะครับ กรอบของ wave ห้าเนี่ยผมได้กาง Fibo Extension ขึ้นมานะครับ อย่างน้อยเนี่ยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนาะ ไปถึง หนึ่งร้อย ไม่เกินนี้ ผมก็ได้กรอบศักดิ์สิทธิ์ชุดนี้มานะครับ เป็นกรอบที่เอาไว้ take profit นะครับสำหรับแผนที่มองว่าชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยมันเป็น wave หนึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยกรอบเนี้ยมันค่อนข้างจะกว้างไปนิดนึง ผมก็เลยอยากให้มันแคบลงมาหน่อย ผมมองซ้ายไปนะครับ ผมเจอ high ตรงนี้เป็น high C นะครับ high C ตรงนี้เนี่ยผมก็เอาตรงเนี้ยเป็น supply zone นะครับ เป็นแนวต้านอีกชุดหนึ่งเนี่ยทำให้กรอบเนี่ยมันแคบลงมานะครับ เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นกรอบที่จะแคบลงมาหน่อยนะครับ ก็คือผมมองว่าอาจจะไม่หลุด High C ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าหลุดมันก็หลุดได้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่ามันมีช่องว่างตรงนี้อีกนิดหน่อย อ่ะ อันนี้ scenario แรกนะครับ อีก scenario หนึ่งที่ผมค่อนข้างลังเลนะครับ เนื่องจาก Time Frame Day เนี่ย ตรงเนี้ยมันขึ้น Oversold ก็จริงนะครับ แต่ระยะห่างเนี่ยมันห่างเกินไปแล้วนะครับ ผมจะมองว่าการขึ้น ห้า ตรงเนี้ยอาจจะดู bearish divergence ใน Time Frame Day ไม่ได้นะครับ สเกลมันห่างกันเกินไปนะครับ ผมเลยเริ่มมีอีกแนวทางหนึ่งนะครับว่า wave หนึ่งอ่ะมันอาจจะจบตรงนี้ไปแล้วนะครับ แล้วอันเนี้ยมันคือการลง wave สองนะครับ ถ้าตรงนี้มันดีด wave สามขึ้นไปจริงๆอ่ะต้านตรงเนี้ยต้านไม่อยู่นะครับ Dogecoin จะทะลุขึ้นไปอย่างรุนแรงเลยนะครับ แล้วอาจจะไปเจอกันที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ได้เลยนะครับอืมซึ่งค่อนข้างจะ bullish เลยนะ ดังนั้นเนี่ยกรอบตรงเนี้ยค่อนข้างสำคัญนะครับ มันจะเป็นตัว confirm ว่าตรงเนี้ยมันเป็น wave หนึ่งตรงนี้หรือเปล่านะครับ หรือ wave หนึ่งอ่ะมันต้องมาจบแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ แล้วลงมา สอง สองเนี่ยต้องมา test trend line แนวรับตรงนี้นะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยเมื่อ Dogecoin อ่ะถ้ามันขึ้นมาเข้ากรอบตรงเนี้ยโฟกัสกันหน่อยนะครับว่ามันสร้างโครงสร้างกราฟเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปให้ดูอีกรอบนะครับ เรามาประเมินร่วมกันนะครับ ตอนมันถึงเป้าแล้วนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ Bitcoin ARB แล้วก็ Dogecoin สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ